กลางของศูนย์รวมการส่งออก ให้ลูกค้าต่างประเทศได้หาตัวเจอได้ง่าย ๆ นั่นเองคุณ get ไหม ฉะนั้นใน way เดียวกันไม่ว่าวันนี้คุณจะออกบูธต่างประเทศอยู่ หรือคุณจะทำออฟไลน์ หรือ คุณจะไปกับหน่วยงานกรม matching อะไรต่างๆนานา สิ่งสำคัญที่คุณขาดไม่ได้ คือ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วย Social Media แล้วก็แพลตฟอร์ม B2B จะไม่พูดมากนะว่า Social Media มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็รู้ดีกันอยู่เนาะ เพราะตอนนี้นะคะ คือเซนต้องเทียบจากประสบการณ์ของเซนนะ อย่างลูกค้าต่างอย่างตอนเนี้ยเซนบอกเลยว่าคือเซนไม่ได้ออกบูธไทเฟกเซนบอกเลยนะคะ เพราะว่าเซนออกบูธออนไลน์ด้วย account ของ Social Media ของตัวเอง แล้วก็ account B2B ของตัวเองอยู่แล้วเนาะ ประเด็นมันคืออย่างนี้ เวลาเราออกเซนจะเทียบให้คุณเห็นชัดๆ เพราะหลายๆคนถามมาเยอะมากว่าโค้ชเซนจะหาลูกค้าต่างประเทศอะระหว่างออกบูธต่างประเทศนะ ออกบูธหาลูกค้าต่างประเทศ กับไปร่วมงานกับกรมต่างๆ กับใช้ Account B2B กับ Social Media อันไหนที่หาลูกค้าได้ง่ายและก็เร็วที่สุดคำตอบเซนคือทุกอันมันหาลูกค้าได้ง่ายและก็เร็วที่สุดนะคะ แต่ประเด็นคือลูกค้าที่เข้ามานะใครคือตัวจริงสำหรับคุณ โอ้ อะขอบคุณที่ช่วยกันแชร์จ้ะคำถามเซนคือ ใครคือลูกค้าตัวจริงสำหรับคุณคำว่าตัวจริงนี่ก็คือคุยกับคุณรู้เรื่องนะคะทักกันปุ๊บเนี่ยควักเงินซื้อเลย ใครใครคือลูกค้าประเภทนั้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยจะบอกว่าลูกค้าตัวจริงนะเมื่อคุณอยากเจอลูกค้าตัวจริง ลูกค้าตัวจริงก็อยากเจอ exporter ตัวจริง ลูกค้าตัวจริงก็อยากเจอผู้ขายผู้ส่งออกตัวจริง ผู้ส่งออกตัวจริงในที่นี้อะไรบ้างที่คือตัวจริงนะคะ ตัวจริงก็คือ 1 เวลาเขาคุยเรื่องการค้าต่างประเทศ คุณคุยกับเขารู้เรื่องไหม เทอมการซื้อขายที่เขาขอซื้อ คุณคุยกับเขารู้เรื่องไหมเอกสารทำส่งออก คุณคุยกับเขารู้เรื่องไหม ถึงแม้ว่าคุณไม่เคยทำส่งออก แต่ถ้าคุณรู้3หัวข้อที่เซนเกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ย คุณก็ถูกลูกค้าเข้าใจได้ดีว่าคุณคือตัวจริง get ไหม get ไหมหากวันนี้นะคะ คุณยังไปพูดยังไงดีอะหากวันนี้คุณยังพยายามเดินแบบ ไปดูงาน exhibition ตรงนั้นตรงนี้ แต่ตัวเองก็ไม่ได้มีโอกาสออกบูธสักที หรือบางคนที่ออกบูธอยู่แล้ว ลูกค้าเดินเข้า